เพิ่งรู้ไม่มีหัวกระสุนยิงยากแบบนี้นี่เอง อุ๊ย โหดร้ายอะ
ไลท์ไอเทมเช่นกันค่ะ
Headshot. Double kill.
หน้ากากเด้งอยู่ ในไอเทม มีแต่ปืนกับฉายา
มันมีแต่ตัวและหัวใจ
อุ้ย <laughs> โอ้ยเอามีดมาแทงกันเลยเนี่ยไม่บอกกันจำไว้
ก็เห็นอยู่นะ
ไหนป๊อปอยู่ไหนจะแทงป๊อปเนี่ย
ไม่ได้แทงอย่าแทงเขานะ
จะแทงป๊อปเนี่ยอยู่ไหน
อะไรตัง
Chain stopper.
ทำให้ลองเลย ดิ
Headshot. Chain headshot.
ว้าว
ว่า จำไว้ มาต้องบอกกันด้วยดิ มาไม่บอกกันเลยอะ <laughs> มาแล้วนะ
ไม่ชอบแทงข้างหลัง
ซ่อนอยู่เหรอไม่มี
เขาแย่งหนู
อ๋อไม่ตายอ่ะ
Headshot.
เอ้ย
Chain headshot.
พี่ไม้ยิงเขาเขาจะมาเล่นกับพี่ไม้
นี่ อุ๊ย เอ้า มันยิงให้สะดุ้งทำไมเนี่ย <laughs> ยิงใส่ตัวเองตลก
อย่าแย่งอย่าแย่ง เปลี่ยนวิธี
Headshot.
ขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจ
Chain headshot.
อุ้ย อุ้ย อะไรอ่ะ <laughs>
โหดจัง
เอาฝั่งนู้นก็มา
Helmet protection.
ไม่ตัดหมดเลย
Chain headshot.
อือหือ
ไปยิงเขาดิ โดเรมอนสู้ๆ
นี่
Headshot. Chain headshot.
เนี่ย เนี่ย ยิงเขาทำไม
มีกระสุนหมด
มาให้แทงเดี๋ยวนี้เลย
ไม่
ไปแล้วไปแล้ว
Helmet protection.
อุ้ยอุ้ย โอ้ ทำแบบนี้ใช่ป่ะ ใช่ไหม
อุ๊ยเขาขอโทษ
อยู่ไหน มันไม่ต้องให้ลงโทษแล้ว อุ้ย นี่
Headshot.
เมื่อกี้ยิงเขาเหรอ
Chain headshot.
อุ้ยหลังนี้ ไม่รู้จะหนีไปทางไหน โหดจังเลยอะ ทำไมโดเรมอนโหดจังอะ
ขอบคุณนะ
โดนแย่ง อุ้ย อุ้ย ขอเพลงที่มีงูออกมาหน่อย
พี่คะหนูอยากดูงู
อืม อยากดูงู
Headshot.
มีแต่งูใหญ่
อุ้ย
มีแต่อนาคอนด้า
Chain stopper. Headshot. Chain headshot. Helmet protection. Blue team win.
โอ้โห
Maybe I've been holding back, heading south, car sick on a Tuesday, making cash, blacking out, heartless in a few ways. Shit for love.